อปานเทพพัวพงพันธ์หนึ่งในทีมที่จัดให้มีการจำลองการตกน้ำของแตงโมนิดาโพสต์เรื่องราวปริศนาของเสียงที่เอ่ยว่าใช่ในคลิปไลฟ์สดของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ระบุว่า ใช่นาทีที่51 51เลขที่ออก51ออกตรงจริงๆมาอีกนะครับใต้คอมเมนต์นี้ดูท่า FC จะถูกหวยงวดนี้กันหลายคนเลยครับยินดีด้วยครับอย่าลืมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้น้องแตงโมด้วยนะครับ อีกโพสต์บอกว่า นี่คือหลักฐานว่าผมไม่ได้ให้เลขหวยนะครับ แม้หลายคนจะถูกหวย51ผมก็ขอแสดงความยินดีในลาภและความโชคดีด้วยครับแต่ขอยืนยันตามข้อความคำพูดของผมด้านล่างภาพนี้เมื่อวันตรุษจีน ว่า 51.51 น.ไม่ได้บอกให้ไปซื้อหวยนะครับ ดังนั้นผมไม่ได้เป็นคนบอกเลขหวยหรือบอกให้ไปซื้อหวยนะครับผมไม่มีสำนักใดๆทั้งนั้นและผมก็เป็นคนไม่ซื้อหวยด้วยครับ ดังนั้นไม่ต้องหาผ้าใดๆมาผูกตัวผมหรือมาขูดหาเลขตามตัวผมเด็ดขาดนะครับ จึงเรียนมาเพื่อทราบ ปานเทพ พัวพงพันธ์ 2 กุมภาพันธ์ 2568